นะครับความร้อนได้ที่แล้วเราก็จะสามารถแงะออกได้เลย แค่ใช้มือ ค่อยๆง้างออกมานะครับ เราสามารถทำเองได้ ค่อยๆนะครับใจเย็น ถ้าเราแงะแรง มันก็ จะเกิดความเสียหาย อย่างเช่น อันนี้นะครับ มีรอยแตก นี่พอตัวนี้ไม่ค่อยออกเราก็ เอา ร้อนมือเหมือนกันนะครับ นี่นะครับแยกมาแล้ว ไฟตัวนี้แค่ไฟหลอก ต่อไปเราก็จะแงะออกมา นี่นะครับ แค่ทำสวยงามเฉยๆไม่มีหลอดด้านใน เราก็จะ โอเค นี่เองเห็นไหม แค่ไฟหลอก นี่คือ ไฟถอย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ก็ยังดี ที่เอามาดัดแปลง โอเค เราก็จะเอา ไฟวิ่งใส่ตัวนี้เข้าไปเลย